ลดสามหมื่น ที่อื่นไม่มีนะเมื่อวานลูกค้ามาจากใต้ไม่มีนะท็อปส่วนลดอะ อ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาส่งมอบรถยนต์ Ford Ranger สี่ ประตูนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับคุณนิกเลยก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิก
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ออกรถรุ่นอะไรคะ
Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ครับ
ค่ะ เป็นไงคะ ถูกใจไหมรถโอเคไหม
ถูกใจมากครับ รถสภาพดีใหม่
ค่ะ ออกรถไปด้วยได้รับโปรโมชั่นอะไรคะวันนี้
ได้โปร top up สามหมื่นบาทครับ
โอ้ว้าวสามหมื่นบาทกันเลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้ใช้เวลานานไหมคะ ในการยื่นไฟแนนซ์
ไม่นานเลยครับ
ไม่นานเนาะคะโอเค ถ้าเกิดมีโอกาสที่จะมาซื้อใหม่หรือว่ามีคนแนะนำอยากจะแนะนำเต็นท์เราไหมคะ
แนะนำแน่นอนครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ยังไงก็ทางโชว์รูมของเราอ่า ขออวยพรให้รถคันนี้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ